สวัสดีครับมาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นาทีโดยประมาณครับมาพบมาเจอกันวันนี้ครับ อยากจะเล่าให้ฟังว่าออกกำลังกายในแต่ละวันนะครับในส่วนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็น วิ่งรอบห้องวิดพื้นหรือว่าออกกำลังกายท่วงท่าไหนก็แล้วแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ การออกกำลังกายให้รู้ไว้เลยว่าในส่วนตัวผมนะครับออกแต่พอควรออกแต่พอเหนื่อยถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเราก็ ออกท่าเบาๆวอร์มวอร์มร่างกายไปนะครับการออกกำลังกายเนี่ย เหมือนอาม่าอาแปะของเราเนี่ยครับเหมือนลำมวยจีนเนี่ยครับก็นั่นก็คือการออกกำลังกายที่ดีเปิดเพลงแล้วก็เต้นในท่วงท่านู่นนี่นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับทีนี้มาเข้าสู่กระบวนการของผมนะครับการเล่นลูกกิ้งนะครับส่วนตัวผมเล่นลูกกิ้งทุกวันอยู่แล้วครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราเหนื่อยนะครับ สิ่งสำคัญยิ่งของการออกกำลังกายในแต่ละวันก็คือการผายปอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหนื่อยเรามาผายปอดมันจะรู้สึกดีครับผายปอดก็คือ สูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นลมหายใจไว้ปล่อยลมหายใจออกยาวๆครับ ทำสี่ห้าครั้งถึงสิบครั้งหรือทำจนกว่าว่าเราจะรู้สึกดีในการออกกำลังกายในแต่ละครั้งนะครับผมเล่นลูกกิ้งทุกวันนี้นะครับจบยกหนึ่งผมก็ผายปอดทุกครั้งนี่แหละครับพอผายปอดเสร็จก็ไปเล่นอีกยกต่อไปเลยนะครับอ่ะเริ่มครับยกที่หนึ่งของผมในวันนี้ครับ ทำใหม่ๆมันก็จะฝืนนิดนึงคล้ายๆเหมือนเหมือนว่ามันขี้เกียจนะครับเจ็บตรงนู้นปวดตรงนี้หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งผ่านไปก็จะรู้สึกดีแล้วก็จะพิ้ว ไปเองครับอ่ะเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ในคลิปนี้ผมจะทำอยู่ ยี่สิบ ครั้งเพื่อให้กระชับกับ อ่า อ่า สามนาทีในในคลิปนะครับ เราทำเท่าที่เราทำได้เราทำเท่าที่เราเหนื่อยนะครับยกต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะครับ เพราะช่วงนี้นะครับ บ้านเรามีโรคภัยเยอะนะครับรักษาตัวเองให้ดีรักษาสุขภาพให้ดีดื่มน้ำสมุนไพรให้เยอะๆนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ ขอบคุณครับสำหรับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ